สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่านะคะ จะมารู้จักกับสมุนไพรตัวดีนะคะ สมุนไพรตัวนี้ดีเยี่ยมเลยนะคะสรรพคุณของเขานะคะ เราสามารถที่จะทานอาหารเป็นยาได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือนะคะ ดอกเพกา หรือว่าดอกลิ้นฟ้านั่นเองค่ะ ดอกเพกาหรือว่าดอกลิ้นฟ้านี่นะคะ สามารถที่จะเป็นทั้งอาหารทั้งสมุนไพรได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะทานอาหารเป็นยาได้ด้วยนะคะ สรรพคุณของเขาดีเยี่ยมเลยนะคะ สรรพคุณของดอกเพกานี้นะคะ ทำให้นะคะ ทำให้นี่จะทุกคนต้องชอบเลยค่ะ ทำให้ทุกคนนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ อายุยืน มีใบหน้าที่ผ่องใสนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ เป็นอาหารที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ สามารถลดคอเลสเตอรอลนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ รสชาติของเขาจะมีรสชาติขมนะคะ ก่อนที่จะนำไปทำอาหารก็ทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ สามารถที่จะไปลวกจิ้มกับน้ำพริก หรือว่าเอามาทำยำทำก้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ก้อยเพกาหรือว่าก้อยก้อยดอกลิ้นฟ้าแบบนี้นะคะ ภาษาอีสานจะเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะ แต่ภาษากลางก็คือเพกานั่นแหละค่ะ สรรพคุณของเขานะคะ เราสามารถทานอาหารให้เป็นยาได้ด้วยนะคะ เราทานอาหารแล้วแล้วก็ได้ทานยาไปด้วยนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทุกๆคน วิตามินซีของเขานี่สูงมากเลยนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ใครที่ ลดน้ำหนักนะคะ อยากลดน้ำหนักนะคะ ก็ เชิญชวนเลยนะคะ เชิญชวนให้มารับประทานเมนูเลยเมนู นี้เลยนะคะ เมนูลวก ดอกเพกาจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าเมนูดอกเพกานะคะ เมนูดอกเพกา เมนูดอกเพกาทำ ยำหรือว่าก้อยดอกเพกานั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะมีสั้นๆแค่นี้เองนะคะ คือไปเก็บมาจากต้นเลย อยู่ในสวนของมอคค่าเยอะเลยค่ะ มีดอก หล่นลงมาจากข้างบนเต็มต้นแล้วก็หล่นลงมาข้างล่าง โอ้โห น่าสะออนมากเลยนะคะ ก็ได้คิดว่าเออจะเอาไปถ่ายให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็เลยเอามาลงคลิปนี่แหละค่ะ เผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องแล้วก็เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ สามารถนะคะลองหามารับประทานดูนะคะ รสชาติของเขาจะขมแล้วก็อร่อย มีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ แนะนำให้นำไปลวกก่อนนะคะ ลวกน้ำแล้วก็ลวกน้ำในลวกในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้แช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ มันน็อกในน้ำเหล็กเย็น แช่ไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ ก็สามารถเอามาทำกับข้าวได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนประโยชน์ของเขาเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากเอามาทำให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะไม่ยาวนะคะ สั้นๆเอง คิดถึงเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนคิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าและเพื่อนที่กำลังจะเข้ามานะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ก็เลยเอาของดีมีประโยชน์มาฝากนะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่คือดอกเพกาหรือว่าดอกลิ้นฟ้านะคะ สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เราก็ทำเป็นอาหารแล้วก็ได้ทานยาไปด้วยนะคะ เป็นยาสมุนไพรที่ทานแล้วไม่มีพิษมีภัย เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ชะลอนะคะ ชะลอวัยด้วย ชะลอวัยให้ให้อ่อนกว่าวัยได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็มีสั้นๆ มีของดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ